เรื่องราวของชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเซน การที่เขานั้นจากบ้านเกิดไปถึง 2 ปี การกลับมาในครั้งนี้ทำให้เขาได้พบว่าบอมเพื่อนสนิทของเขานั้นได้หายตัวไป และเขาก็พยายามตามหาจนสุดท้ายก็ได้เจอกับบอมจริงๆ แต่ก่อนที่เขาจะรู้เรื่องว่าบอมนั้นหายตัวไปไหน เขาก็ได้พบกับดวงวิญญาณที่ติดตามตัวของบอมมาด้วย
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่าเพื่อนที่หายไป ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเป็นภาพยนตร์ในปี 2560 ที่ถูกหยิบยกจากเรื่องเล่าเรื่องจริงนะครับผมที่มีคนโทรมาเล่าในรายการ The Ghost Radio นะครับและหยิบยกมาเป็นหนังเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องเพื่อนที่หายไปนั่นเองนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์เนี่ยมาเล่าให้ฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีฉากตัดสลับไปสลับมา แล้วก็ย้อนไปในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะขอตัดฉากที่ฟังแล้วงงออกไปนะครับ จะขอเรียบเรียงตามไทม์ไลน์ที่ผมเข้าใจเอง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมเรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านแอปพลิเคชัน monomax หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเพื่อนที่หายไป เปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าเซน ซึ่งเซนนั้นได้นั่งรถประจำทางกลับมาที่บ้านเกิดของเขา ขณะนั้นเองก็มีเด็กบ้านตรงข้ามที่มีชื่อว่าไมค์เข้ามาทักทายเซน ซึ่งไมค์นี่ก็เป็นเด็กที่เป็นหัวโจกของกลุ่ม หลังจากนั้นเซนเขาก็เดินทางกลับไปที่บ้านของเขา ซึ่งเซนก็ขึ้นมาบนบ้าน แล้วก็มายืนอยู่ตรงรูปพ่อของเขา ซึ่งพ่อของเซนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากนั้นเซนก็มายืนเล่นของเล่นที่เขานั้นเคยเล่นในตอนเด็กๆ ขณะนั้นเองเขาก็มองไปตรงรั้วระเบียงที่มันมีเหมือนรอยเลือด เหมือนมือใครที่เปื้อนเลือดแล้วมาจับเอาไว้ หลังจากนั้นเซนเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปในตอนกลางคืน ซึ่งเขานั้นก็ขี่ผ่านตรงป่าที่มันเปลี่ยวๆ ขณะนั้นเองจู่ๆก็มีใครบางคนมาเดินตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของเขา และชายคนนั้นก็เดินเข้าไปในป่าลึกๆ ซึ่งนั่นก็คือบอมเพื่อนสนิทของเซนนั่นเอง เซนซึ่งไปหาแม่ของบอม ซึ่งบ้านของบอมก็ใกล้ๆกับบ้านของเซนเลย เซนนั้นไปถามถึงบอม แต่แม่ของบอมก็บอกว่าบอมน่ะหายไปทั้ง2 ปีแล้ว แต่คนอื่นก็บอกว่าเคยเจอบอมอยู่ตรงโน้นตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้กลับมาบ้านสักที เซนจึงบอกว่าเขาก็เพิ่งไปเจอมา สภาพของบอมน่ะก็ดูปกติดี ซึ่งขณะนั้นเอง เดียแฟนของบอมก็ได้เดินเข้ามา ซึ่งเดียนั้นก็เป็นคนที่เซนนั้นแอบรักอยู่เหมือนกัน เรื่องราวย้อนไปในวันที่บอมและเซนมาแข่งวิ่งเพื่อชิงน้ำอัดลมกัน ซึ่งตัวของเซนนั้นก็ชนะ เดียจึงมาแซวบอมว่าบอมนั้นแพ้เซน แต่บอมก็บอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่เขาไม่เคยแพ้ นั่นคือเรื่องที่เขาหน้าตาดีกว่านั่นเอง และทั้งสองคนก็หยอกล้อกันอย่างมีความสุข ซึ่งเซนได้เห็นภาพนี้ เขาก็ถึงกับเศร้าไปเลย เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน เซนได้มาส่งเดียที่บ้าน แต่เดียก็ขอลงกลางทางเพราะเธอจะไปตลาด และเซนก็ขี่รถกลับ ซึ่งเขา ก็ผ่านมาในจุดที่บอมนั้นเดินตัดหน้ารถในวันก่อนขณะนั้นเองไฟรถของเซนก็ได้ส่องไปเห็นว่ามีใครบางคนยืนอยู่ในป่าตรงนั้นเซนเขาสังเกตว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนั้นตัวของเขานั้นเต็มไปด้วยเลือดเซนกำลังจะเอามือของเขาไปกดเปิดไฟสูงเพื่อจะมองว่าใครยืนอยู่ตรงนั้นแต่ขณะนั้นเองไมค์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีเลยถามว่าเซนนั้นเป็นอะไรเซนจึงบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกเมื่อเขานั้นหันกลับไปก็พบว่าคนคนนั้นหายไปแล้วและเซนกับไมค์ก็ขี่รถกลับมาที่บ้านไมค์นั้นแอบออกไปเที่ยวข้างนอกเขาจึงค่อยๆเดินเข้ามาในบ้านขณะนั้นเองก็เหมือนมีใครบางคนที่ใส่ชุดสีขาวมายืนอยู่ที่ด้านหลังของไมค์และจู่ๆปู่ของไมค์ก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าแล้วก็รีบปิดปากไมค์เอาไว้ไม่ให้ไมค์นั้นร้องซึ่งปู่นั้นก็บอกกับไมค์ไปว่าอย่าเสียงดังเดี๋ยวพ่อกับแม่ได้ยินหรอกแล้วก็ไล่ไมค์ให้ไมค์นั้นรีบไปนอนซะวันต่อมาเดียมาหาเซนที่บ้านและกำลังจะออกไปข้างนอกกันไมค์เขาขี่จักรยานมากับเดอะแก๊งและชวนเซนกับเดียไปเล่นน้ำด้วยกันแต่เดียก็บอกว่าเธอจะออกไปธุระข้างนอกแล้วก็ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยขณะนั้นเองเซนก็เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งซ้อนจักรยานของไมค์ไปด้วยซึ่งเขานั้นก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นนั้นเป็นใครหลังจากนั้นเซนกับเดียก็ได้ไปในจุดที่เซนนั้นบอกกับเดียว่าเขาได้เห็นบอมซึ่งขณะนั้นเองเดียเธอก็ได้เห็นว่าบอมนั้นเดินเข้าไปในป่าเธอจึงวิ่งตามบอมไปแต่ได้พบกับผู้ชายสองคนที่กำลังนั่งก๊งกันอยู่ทั้งสองคนนั้นเมื่อเห็นเดียก็ทำสายตาหื่นกามใส่เดียและพวกมันก็กำลังลุกมาหาเดียซึ่งขณะนั้นเองเซนก็เดินเข้ามาพอดีทำให้ทั้งสองคนนั้นกลับไปนั่งที่เดิมเซนจึงรีบพาเดียออกไป ซึ่งณป่าตรงนั้นบอมก็ได้ยืนมองเซนและเดียที่กำลังเดินออกไปจากป่านี้อยู่ด้วยซึ่งตรงที่บอมนั้นยืนอยู่ก็เหมือนมีใครบางคนยืนที่ด้านหลังของเขาในคืนนั้นเซนมาท่องหนังสือที่กำลังจะเตรียมบวชเพราะแม่ของเซนนั้นอยากให้เซนนั้นบวชให้กับแม่ขณะนั้นเองเขาก็ไปหยิบรูปในตอนเด็กที่เขานั้นถ่ายคู่กับบอมเขาจึงนึกย้อนไปในอดีตในตอนที่เซนนั้นกำลังนั่งติวหนังสืออยู่ขณะนั้นก็มีมือของใครบางคนมาจับฝาผนังแล้วก็ปีนเข้ามาซึ่งนั่นก็คือบอมนั่นเองเซนจึงถามบอมไปว่าทำไมไม่เข้าทางประตูหน้าบอมจึงบอกว่าปีนเข้ามานี่แหละมันใกล้บ้านใกล้กันแค่นี้เองซึ่งเซนนั้นก็โดนสังกะสีบาดและคราบเลือดตรงมือของเขาก็ไปจับตรงราวระเบียงซึ่งคราบเลือดตรงนี้ก็เป็นของบอมนั่นเองบอมเขาได้ไปเจอหนังสือโป๊ในห้องของเซนเขาจึงหยิบออกมาทั้งสองคนนั้นพยายามแย่งกันเพราะเซนไม่อยากให้แม่รู้จนมันตกลงไปข้างล่างเซนจึงถูกแม่ด่าเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันบอมเขาได้มายืนอยู่ตรงหน้าบ้านของตัวเองแล้วก็มีชาวบ้านปั่นจักรยานมาแล้วก็บอกว่าบอมกลับมาบ้านแล้วหรอแม่คงดีใจนะเพราะว่าบอมไม่กลับมาบ้านตั้งนานเสียงของชาวบ้านทำให้แม่ของบอมนั้นดีใจมากๆที่บอมนั้นกลับมาที่บ้านแต่เมื่อเธอนั้นเปิดประตูบ้านออกมาก็พบว่าบอมนั้นหายตัวไปแล้ววันต่อมาเซนได้กลับมาบริเวณป่าที่เขานั้นเจอบอมอีกครั้งและเขาก็ได้เข้ามาในโกดังร้างแห่งหนึ่งซึ่งเขาก็ได้เจอกับบอมที่อาศัยอยู่ที่นี่ทั้งสองคนจึงมานั่งคุยกัน บอมได้ถามกับเซนไปว่าเซนนั้นรู้สึกยังไงกับเดียแต่เซนนั้นก็ยังไม่ทันได้ตอบเซนนั้นพยายามถามว่าบอมมาทำอะไรที่นี่ทำไมถึงไม่กลับไปอยู่บ้านขณะนั้นเองก็มีเสียงดังที่ด้านนอกบอมจึงบอกกับเซนไปว่าให้เซนนั้นกลับไปก่อนและก่อนที่เซนจะไปเขาจึงถามกับเซนว่าเขาไปนอนบ้านเซนได้ไหมเซนจึงบอกว่าได้ซึ่งหลังจากที่เซนนั้นกลับไปบอมเขาก็มานั่งอยู่คนเดียวซึ่งรอบๆตัวของบอมนั้นเหมือนจะมีดวงวิญญาณคอยตามติดตัวของเขาอยู่หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตามมาในวันต่อมาบอมนั้นไม่ได้ไปที่บ้านของเซนเซนจึงมาหาบอมที่โกดังเหมือนเดิมแต่วันนี้เขากลับโชคร้ายเจอพวกขี้ยามาทำร้ายเข้าแต่เขาก็เอาชีวิตรอดมาได้สิ่งที่น่าแปลกไปกว่านั้นคือไอ้ขี้ยาที่มันกำลังจะมาทำร้ายเซนแต่มันกลับทำร้ายตัวเองซึ่งเซนเขาก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอในตอนที่ขี้ยานั้นมันกำลังคลั่งอยู่ด้วยและเขาก็ได้เห็นว่าในคลิปนั้นนอกจากไอ้ขี้ยาแล้วมันยังมีวิญญาณของใครบางคนที่อยู่ในคลิปนี้ด้วยเรื่องราวย้อนไปในวันที่เซนกับบอมกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านขณะนั้นเองเซนนั้นก็สังเกตว่าที่เบาะหลังของบอมมีวิญญาณของใครบางคนกำลังตามติดตัวของบอมอยู่และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่บอมและพรรคพวกมาเล่นงานชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าโน้ตซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เดียเคยแอบมากิ๊กกักด้วยเธอมาคบกับโน้ตเพื่อประชดบอมเพราะว่าบอมเอาแต่ไปมั่วสุมที่โกดังแห่งนั้นบอมเขาจึงมาขอโทษเดียและบอกว่าเขาจะกลับตัวทำให้เดียต้องมาบอกเลิกโน้ตซึ่งก็ทำให้โน้ตนั้นโกรธมากๆเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ขยะนะที่จะมาคบก็มาจะทิ้งเขาก็ทิ้งและเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะทิ้งเขางั้นเขาขอสบายเฮเดียสักทีเถอะขณะที่โน้ตกำลังจะทำการสบายเฮเดียบอมก็เข้ามาช่วยเอาไว้ซะก่อนซึ่งหลังจากนั้นบอมก็มาถามกับเดียว่าเดียกับโน้ตนั้นสบายเฮกันหรือยังซึ่งเดียเธอก็เสียใจกับคำพูดของบอมมากๆเธอไม่คิดว่าเธอจะได้ยินคำพูดจากคนที่เธอรักแบบนี้เธอจึงปาแหวนใส่หน้าของบอมและบอกว่าอย่ามายุ่งกันอีกเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันเซนเขาได้มาที่โกดังในตอนกลางคืนแต่จู่ๆก็มีใครบางคนมาตีเขาซึ่งนั่นเป็นเพียงความฝันของเซนเท่านั้นแต่เมื่อเซนนั้นตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตามมือของเขาก็เปื้อนเลอะไปด้วยดินราวกับว่าสิ่งที่เขานั้นเจอไม่ใช่ความฝันหรือมันเคยเกิดขึ้นจริงๆซึ่งขณะนั้นเองเซนเขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในมุมมืดและกำลังจะเดินมาหาเซนซึ่งนั่นก็คือบอมนั่นเองเขาได้มาตามที่เคยขอเซนว่าเขาขอมานอนที่บ้านของเซนได้ไหมซึ่งขณะที่ทั้งสองคนกำลังนอนอยู่บอมจึงบอกกับเซนไปว่าเขานั้นอยากกลับบ้านซึ่งสิ่งที่เซนนั้นรู้อยู่ตอนนี้สาเหตุที่บอมนั้นกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าบอมไปทำร้ายโน้ตจนเสียชีวิตหลังจากที่เขานั้นพาพรรคพวกไปเล่นงานโน้ตพอคิดว่าโน้ตกับเดียแอบสบายเฮกันนั่นเองเซนเขาคิดว่าบอมนั้นต้องหนีความผิดเซนจึงบอกกับบอมไปว่าที่บอมนั้นถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเดียเขานั้นมีคำตอบแล้วแต่ว่าเซนยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อ บอมกลับร้องสะอึกสะอื้นมากกว่าเดิมและบอกว่าเขาอยากจะกลับบ้านเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาไมค์เขาได้พาเซนไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่มของบอมซึ่งเมื่อเขามาที่บ้านของชายคนนี้ขณะที่ชายคนนี้กำลังหลับอยู่จู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาราวกับว่าเขาถูกผีสิงซึ่งตัวของเซนก็รีบพาไม้ออกไปชายคนนี้นั้นเดินเข้ามาแล้วก็หยิบตะขอเหล็กซึ่งเขากลับไม่ได้ใช้มันทำร้ายเซนแต่หันเข้าหาตัวเองจนเขานั้นเสียชีวิตไปในที่สุดเหมือนดวงวิญญาณต้องการขัดขวางไม่ให้เซนนั้นตามบอมเจอหลังจากนั้นเซนกับเดียก็กลับมาที่โกดังอีกครั้งซึ่งเดียเธอก็เห็นว่าบอมนั้นโผล่มาให้เธอเห็นเธอจึงรีบวิ่งตามบอมไปและเซนก็วิ่งตามเดียไปติดๆเดียเธอได้วิ่งไปเจอกับแหวนที่เธอนั้นเคยปาคืนให้กับบอมและเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจและเซนก็ตามมาปลอบใจเดียซึ่งขณะนั้นเองวิญญาณของชายหนุ่มก็ได้ยืนมองเดียอยู่แล้วก็บอกว่าเดียนั้นโกหกซึ่งเขานั่นคือดวงวิญญาณของโน้ตนั่นเองที่คอยวนเวียนอยู่รอบๆตัวของทุกคนและเรื่องราวก็ตามมาในตอนกลางคืนขณะที่ไมค์เขาเพิ่งกลับจากเรียนพิเศษเขาได้มองไปที่บ้านของเซนและเห็นว่ามีเงาดำๆลอยจากทางด้านบนและกำลังพุ่งตรงมาหาเขาซึ่งนั่นก็คือวิญญาณของโน้ตนั่นเองขณะที่วิญญาณของโน้ตกำลังพุ่งใส่ตัวของไมค์ปู่ของไมค์ก็มาดึงไมค์เข้าบ้านซะก่อนซึ่งวิญญาณของโน้ตนั้นก็ตามเข้ามาไม่ได้ปู่จึงบอกกับไมค์ไปว่านี่มันดึกมากแล้วรีบไปอาบน้ำเข้านอนเถอะซึ่งปู่เขาก็เห็นเงาดำนั่นและมันก็เคลื่อนตัวออกไป เรื่องราวตัดมาที่เซนขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าณขณะนี้วิญญาณของโน้ตมายืนจ้องมองเขาที่ด้านนอกหน้าต่างด้วยสายตาที่เหมือนจะอาฆาตแค้นและขณะนั้นเองก็มีมือของใครบางคนยื่นออกมาจากใต้เตียงแล้วก็หยิบของเล่นของเซนเข้าไปเล่นเรื่องราวตัดมาที่เดียขณะที่เธอกำลังจะเข้านอนเธอได้หยิบน้ำขึ้นมากินและเธอได้เห็นวิญญาณของโน้ตที่มาปรากฏตัวอยู่ในบ้านของเธอซึ่งเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากและขณะนั้นวิญญาณของโน้ตก็หายไปและไฟในบ้านของเธอมันก็ดับลงด้วยเมื่อเธอเดินไปรอบๆบ้านเธอก็ไม่เห็นว่าวิญญาณของโน้ตนั้นยังคงแอบอยู่ตามบ้านในจุดที่เธอนั้นเดินผ่านและขณะนั้นประตูห้องห้องหนึ่งมันก็เปิดออกมาเองและเสียงโทรศัพท์ของเดียมันก็ดังขึ้นคนที่โทรเข้ามาก็คือแม่ของเดียบอกว่าแม่ยังไม่กลับตอนนี้เธอจะกลับดึกๆซึ่งเดียเธอก็ไปเปิดม่านตรงหน้าต่างแล้วก็มองออกไปข้างนอกซึ่งเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นว่าบอมมายืนอยู่ตรงหน้าบ้านของเธอเธอจึงรีบเดินมาข้างล่างบอมจึงถามว่าเขาขอเข้าไปในบ้านได้ไหมเดียจึงบอกว่าได้และบอมกับเดียก็มานั่งคุยกันที่ห้องนอนของเดียซึ่งเดียเธอก็ขอโทษบอมแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่แยกจากกันอีกแล้วบอมจึงบอกกับเดียไปว่าต่อไปนี้เราจะไม่แยกจากกันเรื่องราวตัดมาที่เซนซึ่งเซนนั้นเขาได้ออกมาที่โกดังในตอนกลางคืนและเขาก็ได้เจอกับดวงวิญญาณของเด็กน้อยที่มักจะมาปรากฏตัวให้เซนนั้นเห็นอยู่บ่อยๆซึ่งเขาก็พาเซนเข้าไปที่ด้านหลังโกดัง เซนจึงใช้จอบขุดดินบริเวณตรงนั้นและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่เดีย เมื่อเธอตื่นมากลางดึก เธอก็พบว่าบอมนั้นไม่ใช่คน แต่อยู่ในสภาพหน้าที่เป็นผี เธอตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งที่แท้จริงแล้วบอมเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว วิญญาณของบอมนั้น เขาได้ขอโทษเดีย และขณะนั้นเอง วิญญาณของโน้ตก็มาปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เข้ามาจับตัวของเดีย ซึ่งเหมือนว่าณตอนนี้วิญญาณของบอมนั้นทำอะไรไม่ได้เลย และกำลังถูกวิญญาณของโน้ตนั้นควบคุมอยู่ บอมเขาถูกวิญญาณของโน้ตนั้นบังคับให้มาหาเดีย เพื่อที่จะพามาเข้าใกล้เดียเพื่อจัดการเธอ เรื่องราวย้อนไปในอดีต ในตอนที่เพื่อนขี้ยาของบอมทั้งสองคน เห็นว่าบอมนั้นใส่ทอง และด้วยความที่พวกมันนั้นต้องการเงิน มันจึงทำร้ายบอม แล้วก็กระชากเอาทองไป และในตอนที่ร่างของบอมนั้นถูกจัดการ ก็เป็นในวันที่วิญญาณของโน้ตใช้อำนาจพลังของเขา ควบคุมวิญญาณของบอมนั่นเอง เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน นอกจากที่เซนเขาจะได้เจอบอมในสภาพนี้ เขากลับได้เจอร่างของเดียด้วย และเขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และเรื่องราวก็ตัดไปในวันที่ไมค์เขาขี่รถมาตรงถนนเส้นเปลี่ยวเส้นเดิม แต่เขารู้สึกปวดฉี่ เขาจึงมาฉี่ตรงข้างป่า ซึ่งขณะนั้นเองก็มีวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะมาทำร้ายไมค์แต่วิญญาณของเด็กน้อยที่ใส่เสื้อสีขาว เขาก็มายืนจ้องอยู่ จึงทำให้วิญญาณของหญิงสาว เธอค่อยๆถอยไป ราวกับว่าพลังของเธอนั้นสู้วิญญาณของเด็กน้อยคนนั้นไม่ได้ และไมค์เขาก็ทำธุระเสร็จ เขาจึงขี่รถกลับบ้านของเขาไป เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต ในตอนที่เด็กน้อยคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ เขามีชื่อว่าเม่น ขณะที่เม่นกำลังนั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนๆ ปู่ได้มาตะโกนเรียกเม่น บอกให้เม่นนั้นมาดูน้อง ซึ่งที่แท้จริงแล้ว เม่นนั่นคือพี่ชายของไม้นั่นเอง แต่ขณะที่เม่นกำลังจะวิ่งข้ามถนน เขากลับไม่ได้ดูรถ จนเขานั้นต้องเสียชีวิตไป และเรื่องราวเพื่อนที่หายไปก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวเฉลยใน part ของไม้แล้วก็เม่นนะครับ อันนี้เป็นเฉลยให้เราได้รู้ว่าวิญญาณเด็กน้อยที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยเป็นใคร อันนี้เป็น end credit นะครับ ถ้าใครดูเรื่องนี้แล้วไม่ได้ดู end credit ก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ เด็กน้อยคนนี้ทำไมต้องมาช่วยทุกคนด้วย เรื่องนี้มีหลายจุดเลยนะครับผม ที่ต้องมาเรียบเรียงให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังกันแบบไม่งง อันนี้ผมเลือกมาเล่าแล้วก็อธิบายตามความเข้าใจที่แบบไม่สลับไปสลับมาเยอะแล้วนะครับผม เพราะว่าในหนังเนี่ยสลับหลายซ้อนเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอสรุปใน part อดีตก่อนละกันนะครับผม และไล่ไปยัง part ปัจจุบัน เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในวันที่บอมและเดียเนี่ยเขาคบกัน แต่ช่วงนั้นเนี่ยเซนไม่อยู่นะครับผม เซนเนี่ยไปอยู่ที่อื่น ซึ่งบอมเนี่ยก็ไปคบกับเพื่อนที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขาจึงทะเลาะกับเดีย จนเดียเธอไปคบกับโน้ตเพื่อประชดบอม จนเมื่อบอมเนี่ยมาขอคืนดีกับเดีย เดียจึงไปบอกเลิกโน้ต โน้ตจึงโกรธเดียมากๆนะครับ และเมื่อโน้ตจะมาทำการสปาเดเฮเดีย แต่ว่าบอมเนี่ยก็เข้ามาเห็นซะก่อน เขาโกรธทั้งเดียแล้วก็โกรธโน้ตด้วยนะครับ เขาจึงพาเพื่อนๆของเขาเนี่ยไปรุมกระทืบ จนทำให้โน้ตนั้นเสียชีวิตไป หลังจากนั้นดวงวิญญาณของโน้ตก็ตามติดตัวของบอมมาตลอด และเพื่อนๆของบอมเนี่ยก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีนะครับผม พวกมันเนี่ยก็ทำร้ายบอมชิงทองของบอมไป จนบอมนั้นก็ต้องเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นวิญญาณของโน้ตก็เลยมาควบคุมวิญญาณของบอม พลังของเขาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม และวิญญาณของโน้ตเนี่ยก็ต้องการจะเล่นงานเดียด้วยนะครับ แต่ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตัวของเซนเนี่ยเขาเพิ่งกลับมานะครับ เขาเลยมาพยายามตามหาบอมกัน และวิญญาณของโน้ตก็ใช้วิญญาณของบอมเนี่ยเป็นตัวล่อ เพื่อที่จะเข้ามาในบ้านของเดีย แล้วก็จัดการกับเดีย หลังจากนั้นเซนเนี่ยก็มาที่โกดังร้าง แล้วก็ได้เจอกับวิญญาณของเม่นที่พาเซนมาเจอกับร่างของบอม และยังเจอกับร่างของเดีย ที่เธอนั้นถูกโน้ตทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับผม และในตอนท้ายในตอน end credit นะครับที่ไม้เนี่ยมาฉี่ตรงป่าแห่งนี้ และวิญญาณของหญิงสาวก็ปรากฏตัวออกมา ซึ่งในป่าแห่งนี้เนี่ยนอกจากวิญญาณของบอม วิญญาณของโน้ต มันก็ยังมีวิญญาณร้ายอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าวิญญาณของเม่นเนี่ยปรากฏตัวออกมาก่อนทำให้วิญญาณของหญิงสาวทำอะไรไม้ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเม่นเนี่ยเขามีบุญบารมีมากกว่า ปู่เนี่ยอาจจะทำบุญให้กับเม่น จนทำให้วิญญาณภูตผีทั่วไปเนี่ยที่บุญบารมีไม่ถึง ไม่กล้าเข้ามายุ่งนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสรุปนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ดัดแปลงมาจากเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงนั่นเองนะครับผม ใครฟังและมีความคิดเห็นอย่างไร หรือวิเคราะห์แตกต่างจากผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ